ตอนที่ 23 ของเนื้อหา PROXMOX เวอร์ชัน8.1 นะครับ ก็ยังอยู่ในหัวข้อใหญ่เป็นเรื่องของ QEMU แล้วก็ KVM แล้วก็เรื่อง Virtual Machine ตอนนี้ไม่มีอะไรมากเราถึงเวลาที่จะเป็นตอนที่เราจะต้องไปทำ lab demo นะครับ มีสามเรื่องใหญ่ๆ ไม่ใหญ่อะสามเรื่อง สามเรื่องที่ไม่ใหญ่นักนะครับ ก็คือเรื่องแรกก็ วิธีการอัปโหลดนะครับตัว ISO ไฟล์ขึ้นไปเพื่อที่เอาไปใช้งาน ISO ไฟล์พวกนี้ก็จะเป็นตัว image file เป็น OS อย่างเงี้ยครับ เป็น Windows 10 Windows Server หรือจะเป็น Linux Server Red Hat Ubuntu CentOS อะไรพวกนี้แหละครับ ที่เราจะใช้ในตัว Virtualization Infrastructure ของเรา ที่เราจะไปติดตั้ง Virtual Machine นะครับ เราต้องใช้ไฟล์เหล่านี้ นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอัปโหลดกันว่าเอาไปเตรียมขึ้นไว้เราจะได้หยิบใช้ ในโอกาสที่เราจะ ติดตั้งตัวVirtual Machine ใหม่ ๆ ขึ้นมานะครับ หัวข้อต่อไปก็คือเราก็ไป create นะ ไปคิดสร้างดูวิธีสร้าง Virtual Machine นะครับว่า Virtual Machine ในตัว PROXMOX เนี่ยมันจะมีหน้าตาแนวทางแตกต่างจากของตัวที่เป็นค่าย VMware กับ Hyper-V หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็มา Overview ตัว Option ของมัน เพราะว่า Virtual Machine มันจะมีตัว Option ให้ใช้งานเยอะแยะมากมายหลากหลาย ถ้าใครที่ดูเคยผ่านในส่วนของเนื้อหาที่เป็น VMware มาแล้วนะครับ ก็จะมี เรื่องของตัว Option เนี่ยเยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับสำหรับแอดมินที่เป็นแอดคนที่เป็นผู้ดูแลระบบ VMware เนี่ยก็จะต้อง เขาเรียกว่าไปศึกษาตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่บางตัวเนี่ยฟีเจอร์บางตัวเราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่เราอาจจะต้องศึกษาเอาไว้ก่อน นะเพื่อที่เราจะทราบว่ามันมีดีข้อดีข้อเสียอะไรตรงไหน ตรงไหนมันมีฟีเจอร์อะไรให้หยิบใช้นะครับ ผมจะพูดเสมอว่าถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่มีทางหยิบเอามาใช้ได้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ตรงไหน นะครับ แต่ถ้าเรารู้แล้ว แล้วเราไม่หยิบใช้ ก็ยังดีกว่า เพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็เวลาถึงเวลาเรา จะใช้งานจริง ๆ เราก็จะได้ เขาเรียกว่าวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยเนื้องานนี้เราจะต้องไปเปิดฟังก์ชันฟังก์ชันไหนบ้าง นะครับ ก็จะมาดูสามเรื่องนะ เรื่องสามเรื่องที่ไม่ใหญ่มากนักหรอกนะ ไปดูกันเลย นะครับ ก็ไปที่ Lab Demo นะสไลด์ไม่มีอะไรนะครับ ไปเพราะว่าพูดไปก็ไม่มีอะไรมากแล้วทำใน Lab Demo ของเราเนี่ย เราก็ยังอยู่ที่หน้าต่างของตัวหน้าที่เป็น Web Portal หรือ Web Base ของตัว PROXMOX นะครับเราสร้าง cluster แล้วมี Ceph Storage Cluster แล้วนะครับ แล้วก็มี PROXMOX Server เป็นสมาชิกอยู่ 3 ตัวนะตอนนี้เราจะไปดูเรื่องแรกก็คือการอัปโหลดนะครับ ในกรณีที่เราจะอัปโหลดเนี่ย ตัว ISO image ไป เดี๋ยวในที่ผมจะอัปโหลด Windows 10 แล้วกันนะครับ Windows 10เอาเป็น Windows Server 2025 ก็ได้อ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน Virtual Infrastructure ของเราเนี่ย หรือในตัวVirtualization เนี่ยนะครับ เราจะติดตั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็น Virtual Server นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย OS ที่จะลงส่วนใหญ่ก็จะเป็น OS ในระดับ Server ไม่ว่าจะเป็น Linux Server Windows Server อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัปโหลดเป็น Windows Server 2025 เอาไปใช้ละกัน วิธีการก็เวลาเราจะอัปโหลดไฟล์ มันต้องไปเก็บไว้ที่ Storage นะครับ Storage เนี่ยในตอนผ่านๆมาเราสร้างหมดแล้ว เราสร้างตัว Storage Pool ขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับ Storage เนี่ยมันจะแยกเป็น Storage ที่เป็น local นะครับ ผมก็ได้มีพูดไปบ้างแล้วนะครับ เป็น Storage ที่เป็น local กับ Storage Cluster นะครับ ใช้ได้หมดแหละนะครับ แต่ว่าถ้าในระดับใหญ่ ๆ เนี่ยเขาจะใช้ตัว Storage Cluster กัน เพราะมันจะมีเรื่องของการคำนึงถึงตัว HA คำนึงถึงตัวเรื่อง redundance นะครับคำนึงถึงเรื่องของการป้องกันในเรื่องของตัวที่เรียก virtual machine เสียหายนะมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของตัว business continuity plan นะครับ ประมาณนั้นวันนี้พูดมากแล้วไปดูวิธีการดีกว่านะครับ วิธีการก็คือเราก็จะต้องไปหาว่า storage อะตรงไหนล่ะที่เราจะเอา ISO image ไว้ ถ้าเรามาดูที่หน้าต่างตรงคลิกตรงตัวที่ให้มันไฮไลท์นะครับ อยู่ที่ Data Center เนี่ย มาอยู่ที่ Ceph เนี่ยนะครับ มันจะไม่เห็นอะไร ตัวนี้คือ Ceph Storage นะครับ มันไม่มีดิวดาวลงไป อันนี้มันเป็นแค่หน้า monitor ดู dashboard เท่านั้นเอง และอย่างที่เราทราบเราต้องเข้าไปในที่ที่แต่ละตัวครับ ในที่นี้ผมอาไปที่ PROXMOX 06 ก็ได้ ไปที่ PROXMOX 06 เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมจะอัปโหลดเจ้าตัว ISO file เนี่ยขึ้นไปไว้ที่ Ceph Storage เนี่ยนะครับ ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หรือจะอัปโหลดไปที่ตัว local storage ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะมาที่ Proxmox 06 แล้วผมบอกว่า เอ้ย ลองขยายมันออกมา ใน Proxmox 06 เนี่ย มันก็จะเห็นว่าตอนนี้เรื่องของ local network เรายังไม่สนใจอะไรมากนะ มันยังไม่ถึงนะครับ เรามาดูเรื่องไอตัวdata store ก่อน ถ้าเรายังจำกันได้ใครที่ฟังอยู่เนี่ย ในตอนที่ก่อนหน้านี้สักสองตอน เรามีการ create ตัวเราตัวนี้เราเรียกว่าตัว Proxmox Storage ที่เป็นstorage pool ไว้แล้วนะครับ ก็คือใช้ตั้งชื่อว่า Prod 01 หรือ Production 01 และเราได้นะครับสร้างเจ้าตัว ZFS นะครับZFS IT ZFS Logistics แล้วก็ CephFS นะครับ IT CephFS แล้วก็ CephFS Marketing และมันจะมี local storage แล้วก็จะเป็น LVM local เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นเนี่ยมันคือตัวเขาเรียกว่า storage นะครับทั้งหมดนะฮะแต่ว่าถูก build มาเป็น data store แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าดูต่อว่าเราจะอัปโหลดเจ้าตัว ISO image file ได้อย่างไร ถ้าเราไปคลิกที่ production 01 เนี่ยที่เป็นdata pool เอ้ยเป็น storage pool เนี่ยของ Ceph นะครับ storage เนี่ยสังเกตอย่างนี้ครับว่าเมื่อเรานะครับ คลิกเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นตัวเมนูตรงนี้ว่ามันมีoption อะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ มันก็จะมี summary ก็จะบอกว่า summary ไป ผมไม่พาไปรีวิวนะหน้า dashboard มีทำมี VM disk ทำเป็น VM disk ได้นะครับ เข้าเป็น disk ตรงนี้ได้นะครับนะฮะแล้วก็มี container volume ได้รองรับนะครับ รองรับ VM disk ได้ รองรับ container volume ได้ แล้วก็มีเรื่องของ permission มีอยู่แค่นี้นะครับ ลองสังเกตได้ดีนะ มีแค่3นะครับ หลังจากนั้นเราลองมาพิสูจน์กัน ลองคลิกไปที่ตัว local volume นะครับ local volume สังเกตว่าในตัว local volume เนี่ยนะครับ จะมีตัว ISO image มาเห็นไหมครับ ในตัว local volume เนี่ยจะมีตัวเมนูเพิ่มขึ้นมา นอกนั้นเหมือนกันหมดครับ นอกนั้นเหมือนกันหมด จะมีตัว ISO image มานะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละ มันถึงจะรองรับไฟล์ ISO image แสดงว่าเราอัปโหลดขึ้นตัว local disk ได้ แต่อัปโหลดเข้าตัวไอตัวที่เป็น production disk ที่เป็นstorage pool ยังไม่ได้นะครับ เรามาพิสูจน์ต่อครับ เมื่อเราพิสูจน์ไปสองแล้ว อันที่สามคือเราจะไปพิสูจน์ว่าไอ้ CephFS ที่เราสร้างไว้ทั้งสามตัวเนี่ย มันจะเห็นอะไร เราก็ไปคลิกที่ CephFS IT ก็ได้ครับ คลิกไปปั้ง ก็เหมือนกันครับ มันจะเหมือนกับตัว local นะครับ เหมือนกับตัว local storage เลยก็คือจะสามารถมีเมนูที่เป็น ISO image มานะครับ นั่นแสดงว่าเบื้องต้นนะครับ ที่เรารู้คือว่าเจ้าตัว local storage กับตัวCephFS เนี่ยรองรับการอัปโหลดเจ้าตัว ISO image ขึ้นไป แต่เจ้าตัว Prox เนี่ยไม่รองรับเห็นไหมครับ ไม่รองรับ เห็นไหมฮะเรารู้ไว้ก่อน เห็นสังเกตความแตกต่างเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมทราบปั๊บ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าอ้าวแล้วผมจะอัปโหลดตัว ผมจะสร้าง virtual machine เนี่ย ผมยังไม่มี ISO ไฟล์เลยอ่ะ ผมจะเอาไว้ที่ไหน สมมุตินะแค่สมมุตินะครับว่าISO ไฟล์เนี่ยคุณเก็บไว้ที่เครื่องใดก็ได้ครับ มันเห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องเครื่องใครเครื่องมันนะ ถ้าเป็น local ขอโทษที ถ้าคุณเซฟไปที่ local มันต้องเครื่องใครเครื่องมันนะครับ แต่ถ้าเซฟในตัวที่เป็น CephFS IT Logistics อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลาง เพราะมันเป็น pool ของตัว storage cluster pool ถูกไหมครับ สมมุติว่าติ้งต่างว่าผมจะลงไว้ที่ local ก่อนแล้วกัน ลงตัวที่ 6 ถูกไหมฮะ ผมก็คลิกตัวที่ local PROXMOX 6 แล้วผมก็ไปที่ ISO image หลังจากนั้นผมก็อัปโหลดเลยครับ ก็ไปอัปโหลดก็ไป browse หาไฟล์ครับ อันนี้ไม่มีอะไรยาก ผมมีตัว Windows 10 กับ Windows Server ผมอัปโหลดเอา Windows Server vNext ขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดอัปโหลด และรอสักแป๊บเดียวไม่นานนะครับ เราก็จะมีตัว ISO image ไฟล์เก็บไว้ใช้ที่เครื่อง Proxmox 6 ที่เครื่อง Proxmox 6 นะครับรอไม่นานครับแป๊บเดียวมันอัปโหลดไม่นานนะไซส์มันก็จะประมาณสัก5จิกได้แล้วมั้งครับแต่นี้จะบอกมันเป็นเครื่องที่เป็น local อยู่ใน network เดียวกันก็ไม่ได้ไม่ช้าครับ เพราะว่าใน network เดียวกันเนี่ย speed มันเยอะอยู่แล้วนะครับก็เป็นอันว่าน่าจะเสร็จนะเสร็จมันก็จะมี report มาบอกเราก็ปิดเลยครับ พอปิดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะได้ตัว ISO image ลองกดไปที่ local LVM ก็ได้นะไอ้ local LVM ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้มันเป็น LVM นะครับ storage มันจะไม่มีตัว support ISO image แล้วเรากดคลิกเข้ามาที่ local ใหม่แม้เราจะมีได้ไฟล์ ISO มาหนึ่งไฟล์แล้วไซส์ก็ประมาณ 4.83 กิกเมื่อเราได้ตรงนี้ปั๊บ เราก็ถึงเวลาแล้วครับว่าเราจะสร้าง virtual machine ไหมฮะ สร้าง virtual machine ของตัว Proxmox สร้างที่ไหนครับ ก็ไปกดที่นี่เลยครับ ไปกดที่ create VM อยู่ตรงนี้ create VM นะฮะ แต่ว่านะฮะหน้าตาของเจ้าตัวมันก็ไม่ได้ต่างจาก product อื่นเยอะแล้วครับ แต่มันจะมีนัยยะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เรามาดูกัน ตอนนี้เราต้องเลือก node ครับ ถ้าเป็นของ Proxmox นะ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันเลือกระดับ cluster ไม่ได้ ถ้าเป็นของ VMware เนี่ย เราเลือกตัวสร้าง Virtual Machine ระดับ Data Center ก็ได้ หรือระดับcluster ก็ได้ มันจะไปค้นหาเอาเองว่ามันจะไปลงที่ host ตัวไหน แต่เป็นของ Proxmox ตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยครับ มันต้องเลือกครับ มันไม่เลือกไม่ได้ เนี่ยเราจะเลือกลง node ไหนล่ะ ทีนี้เนี่ยผม save ตัว ISO ไว้ที่เครื่อง 6 ตอนนี้เราก็ต้องลงที่เครื่อง 6 ไม่งั้นเดี๋ยวมันมอง ISO ไฟล์ไม่เห็นนะครับ ท่านต้องเข้าใจเรื่องของตัวlocal storage กับcluster storage ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าใจตรงนี้ได้ชัดขึ้น แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลือกว่าลงที่ node Proxmox 06 นะครับ VMID ก็ default ไปเป็นเบอร์100เริ่มต้นเป็น VM ตัวแรก VM ตัวเราก็สร้างทดสอบเป็น VM 01 ก็ได้ครับ เป็นทดสอบเป็นชื่อว่า VM 01 นะครับ แต่ถ้าหน้างานจริงอาจจะตั้งชื่อให้สื่อ เช่นตัว ERP server Finance server Account server นะครับ หรือMarketing server หรืออะไรอ่ะ แล้วแต่ระบบงานของคุณนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นตัว Resource Pool เนี่ยคลิกไปดูครับ ยังไม่มีเรื่อง Resource Pool ต้องไปศึกษาเพิ่มเอานะครับ มันเป็นท่านต้องไปเตรียมก่อนว่าท่านจะให้ Virtual Machine อยู่เนี้ยอยู่ใน Resource Pool ตัวไหน ใน Resource Pool สามารถปรับได้ว่าจะมี limit ในเรื่องของตัวใช้แรมเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะต้องไปเตรียมก่อนนะครับ ในคอร์สที่เป็นตัว vSphere ของคุณลินเนี่ยเขาก็จะสอนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรู้มันมาเทียบเคียงกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากศึกษาตัวขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งก่อนละกันพอพูดถึงคุณวัชรินเนี่ยเขาเปิดคอร์สก่อ vSphere 8 นะครับ Basic to Advanced เลยนะครับ เนื้อหาดีมากแน่นปึกแน่นกว่าผมอีกนะมีรายละเอียดมีหลายเรื่องนะครับ 5 วันนะครับเขาคิด 2,000 บาท เขาใครอยากเรียนก็ไปดูไปสมัครได้ที่เพจของเขาเองนะครับ เพจเขาคือ ITK Config นะหรือไปดูในเพจผม เพราะว่าผมมีแชร์ไว้ให้แล้วคุณก็คลิกลิงก์ไปนะแล้วก็ไปสมัครกับทางคุณวัชรินทร์นะครับอ่ะแต่หลักการเนี่ยมันจะเทียบเคียงกันได้ ผมบอกอย่างนี้ละกัน ไม่ว่าจะเป็นของ product ไหน แต่มันจะบิดต่างกันเล็กน้อยนะฮะตามแต่ความสามารถของแต่ละ product นั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นของตัว pool เนี่ยยังไม่ต้องใส่ เพราะมันไม่มีให้ใส่นะครับ คุณจะให้มัน start boot เลยไหมหลังจากที่ create ตัวนี้เสร็จ สมมุติว่าผมบอกโอเค ถ้า create เสร็จแล้วกดก็ start เลยก็ได้ หรือจะ start ทีหลังก็ได้ นะครับ ผมก็บอกอ่ะ start ทีหลังก็ได้นะครับ นี้มาดูตัวฟังก์ชัน set start ตัวนี้เป็น start and shutdown order หมายความว่าในกรณีที่ตัว host มีปัญหาไปหรืออะไรไปเนี่ยนะครับ หรือ host เราจะ down host เพื่อไป maintenance เนี่ย เจ้าตัว virtual machine ข้างในเนี่ยเราสามารถใส่ order ได้นะครับ ก็ใส่ order เป็น 1 2 3 4 5 ไป จะให้ตัวไหน start ก่อน จะให้ตัวไหน shutdown ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ลงไปนะฮะก็ใส่ไปนะครับ โอเคไหมต่อมาก็เป็น start up delay นะครับ ก็คือให้ delay นิดนึงในเรื่องของการ start เช่นตัวที่2เนี่ยอาจจะตั้ง delay สักสมมติตัวที่1มัน start เราคำนวณว่าใช้ 2 นาที แล้วก็ delay มันสัก 3 นาที แล้วค่อย start เป็นเรื่องของตัวเรียกว่าหลักการในเรื่องของการปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์ตามลำดับที่ถูกต้องตัวแอปพลิเคชันกับตัว Database อะไรเงี้ยบางทีมันมีปัญหานะครับ เราก็มาตั้งตรงนี้ ส่วน shutdown timeout อันนี้จะเป็นเรื่องของเวลามีปัญหา สมมติว่ามัน shutdown ไม่ลงนะครับ มัน shutdown ไม่ลง ไม่รู้ติดอะไรเหมือนที่เราเคย shutdown เครื่องไม่ลงเนี่ย เราก็ตั้งเวลาตรงนี้ได้เลยครับว่าจะให้มันให้ถ้ามันพยายาม shutdown ไม่ลงถึง 10 นาทีแล้วเนี่ยให้มัน force shutdown ไปเลยตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ 10 นาทีอย่างเงี้ยมันก็จะ force shutdown นั่นคือหน้าแรก สังเกตว่าแท็บต่อมันยังมีอีก 5-6 แท็บนะต้อง config ให้หมดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นจะยังไม่ขึ้นนะเป็นสีเทาเห็นไหมครับ มันจะขึ้นอีกคือ OS เพราะนั้นเราต้องไปตาม step มันครับ มันเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เป็นลำดับ เพราะฉะนั้นอันเสร็จหน้าแรกปุ๊บเนี่ยก็ไปอันที่สองครับ ไปเรื่องของ OS ไปเรื่องของ OS เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้คุณจะให้มันไปบูตที่ไหน เมื่อเวลาตัว virtual machine มันบูตขึ้นมานะครับโทษทีไซส์ CD-ROM เนี่ย CD-ROM เนี่ย image อยู่ที่ไหนแม้ตอนนี้มัน default ผมคือผมมาเล่นไปแล้วมันครั้งสุดท้ายที่ผมชี้ไว้เนี่ยเป็นทีนี้ตัวไอตัว image เรามันไม่ได้อยู่ที่นี่ เรามันอยู่ที่ local ใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปคลิกหาที่ local คือตัวนี้นะครับปึ้งเข้าไป และหลังจากนั้นเรามันถึงจะมี image ให้เลือก ลองดูได้ครับ ถ้าไปเลือกอันตัวอื่นที่มันไม่มีตัว image เช่น logistics หรือ marketing เนี่ย logistics แล้วไปคลิกเนี่ยมันไม่มี image หรอก เพราะในนั้นเรายังไม่ได้ไปโยน image ให้มันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกที่ local เพราะผมมีตัวเดียวนะครับ แล้ว image ก็จะโผล่ขึ้นมา และส่วนใน local ถ้ามีหลาย image มันก็จะโผล่มาตรงนี้ ในนี้เรามีตัวเดียวเราก็เลือกตรงนี้นะครับ ส่วนอีกสองอันก็ไม่มีอะไรครับ จะใช้ physical หรือก็คือตัวที่เป็น DVD ต่อกับใส่ไว้ใน host แล้วคุณก็ connect กับ physical DVD ไป หรือจะไม่ใส่ตัว media ไปก่อนเลยก็ได้ สร้างเครื่องเปล่าๆ โดยที่ยังไม่มียัด OS ไปนะ อันนี้หลักการเดียวกันกับค่ายอื่นเลยนะครับ ส่วน Guest OS เราก็เลือกเหมือนหลักการเดียวกัน อันนี้เป็น Windows นะครับ เป็น Windows อะไร เป็น Microsoft Windows Windows เวอร์ชันอะไร อ้าวทำไม Windows ทำไมมีแค่นี้อ่ะ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมีถึง 2019 อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับWindows 2019 นะ มันน่าจะยังไม่อัปเดตถึง ปัจจุบัน 2025 แต่ว่ามันไม่ผมว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาหรอกนะครับ หลังจากนั้นก็ตัว additional device O เนี่ยไปศึกษาเอานะครับ เป็นตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ option เพิ่มเสริมเตยไปอ่านต่อเอา นี้ก็พอสังเกตว่ามันได้เสร็จแล้วก็ตก System มาถึงจะโผล่มานะครับ เราก็ไปคลิก System System Graphic ใช้ default อันนี้ก็เป็นการจัดสเปคกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Virtual Machine นี้อะไร แล้วก็ Machine ก็จะเป็นตรงนี้ใช้ default หมดนะครับ โดยที่ผมไม่อธิบายอะไรไปหาอ่านเอาเองนะครับ มันจะมีเรื่องของตัว TPM แล้วก็ QEMU Agent นะครับ ไปลงลึกเอาเองนะผมขออนุญาตใช้ overview เท่านั้น ตัวนี้ใช้ default disk อาจจะใช้ disk กี่ก้อนนะครับ disk เนี่ย bus device เนี่ยให้เป็นอะไรนะปกติมันจะ default เป็น IDE เขาแนะนำว่า disk เนี่ย สมควรเป็น iSCSI นะครับเป็น iSCSI หรือ SATA ก็ได้ก็ดีเป็น iSCSI ก็ได้ นะครับ มันก็ได้มันจะ map bus device ได้ไวหน่อยนะครับ พอมา map เป็น iSCSI ใช่ไหม storage เห็นไหม storage เนี่ยมันท่านจะเอา storage ก้อนไหน ตอนนี้สังเกตไหมครับว่า disk เนี่ยที่เราจะใช้ได้เนี่ยนะครับ มันจะไปมองหา disk ที่เป็นสามารถ save virtual machine ได้ก็คือเป็น production 01 กับ local LVM เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก production 01 production 01 SSD ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ disk size เอาไซส์เท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าจะลง Windows เนี่ย 32 มันก็by default มันแต่น้อยไปก็เอาสัก สมมติว่า100เดี๋ยวมันคงปรับเป็น thin ได้คิดว่าอย่างนั้นนะ ปรับเป็น thin ได้นะครับ Virtual Machine ต้องมีแบบเป็นแบบคือหมายถึงว่า thin คือใช้แบบน้อยที่สุด เท่าที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับ นั่นคือศัพท์ภาษาทาง VMware เดี๋ยวไปดูศัพท์ภาษาทางไอของเจ้าตัวProxmox บ้างนะครับ เราก็ให้สัก100นะครับ ตัวนี้ default ไปอ่านเอาไม่สนใจ default no cache default คือ no cache ก็ no cache ไปนะครับ ไปต่อแตกยอดเอาเอง ตรงนี้ connect iSCSI เลยไม่ต้อง disk card allocate ใช้ default หมด โอเคไหมครับ จบแล้วเรื่อง disk แต่ยังไม่มีตรง config ตรงไหนที่เป็น thin กับ thick นะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่ามีไหมก็ไปที่ ตรง disk สามารถอีกมีอีกแถบหนึ่งคือเป็น bandwidth นะครับ สามารถกำหนด เขาเรียกว่าตัว limit read write ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น option advanced ไปไปศึกษาเอาครับ อันนี้เอา default ก่อน ก็ไป CPU CPU ก็จะใช้ครับ CPU คุณมีกี่ซ็อกเก็ตนะครับ ในที่นี้เราบอกว่าเฮ้ย Virtual Machine เนี่ยprovide ให้ใช้ซ็อกเก็ตเดียวพอ ใช้กี่ core ครับหนึ่ง default มาหนึ่ง core เดี๋ยวจะไม่พอเนาะเพราะว่าตัวWindows Server เนี่ยนะครับ มันใช้กี่ core ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ผมเยอะเซิร์ฟเวอร์จริงๆ ผมเยอะผมก็ใช้ไปสี่ core แล้วกันนะครับ ไปสี่ core ส่วน type เนี่ยจะเป็น x86 มันจะ detect ให้นะครับเนี่ย x86 อะไรก็ว่าไปนะของท่านเป็น type อะไรนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมองให้นะครับ ก็ total 4 core ไม่มีอะไร vCPU 4 CPU limit นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ limit ว่าจะให้เท่าไหร่ default มันถึง100นะครับ CPU limit ก็คือ unlimit นะ default คือ unlimit ส่วนตัวที่เป็น Affinity เนี่ยเป็นเรื่องของ advanced นิดนึงนะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมเอา แล้วก็NUMA ก็จะเป็นเรื่องของ advanced หน่อยก็ไปเติมอ่านเพิ่มเติมเอา ในเรื่อง CPU จะมี advanced อยู่ประมาณ 2 เรื่องว่าไอ้ NUMA กับ Affinity คืออะไรนะครับ อันนี้คือเนื้องานที่ต้องการความเขาเรียกอะไรอะ config ที่ซับซ้อนขึ้นไปหน่อยนะครับ อ่ะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ CPU ก็หมดแล้ว นี้ก็ไป Memory นะครับเห็นไหมผมชอบมันจะมาเป็น step step มันไม่ให้เราข้าม procedure นะครับ Memory เนี่ยเราลง Windows Server เนี่ยมันมาที่ 2048 ผมก็บอกว่า เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์มันใช้เยอะหน่อยก็เอาเป็น 4096 4 จิกไปก็แล้วกันนะครับ 4096 นะครับ แล้วตัวแชร์จะเป็น default 1,000นะครับ ยังเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ แชร์ default เป็น1,000นะครับ ก็มันจะมีเรื่องของการแชร์เรื่อง memory share ในตัว cluster อีกนะครับ ท่านต้องไปศึกษาอย่างที่บอกอะไปเรียนรู้กับคอร์สของคุณพี่วัชรินทร์ซะ เขาน่าจะมีสอนเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะในตอนที่เป็นเวอร์ชัน7เขาก็สอนนะครับค่อนข้างละเอียดนะครับเขามีทั้งเอกสารนะ มีคลิปวิดีโอเป็นตอนๆให้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอตอนไลฟ์สดไลฟ์สดสอนเอาไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นไงส่วน Blooming Device ก็ไปอ่านเอานะครับ Balloon Device ก็ไปอ่านเอา แต่ by default มันติ๊กไว้ให้นะครับ ตอนที่ Network ก็ต้องเซตครับ Virtual Machine ต้องมี Network ใช้ไม่มี Network ใช้ไม่ได้ ถ้าติ๊กอันบนก็ no network device ก็คือไม่มี LAN card อะพูดง่ายๆ เครื่องคุณไม่มี LAN card ก็คุยกับใครไม่ได้นะครับ เพราะนั้น default มันจะมี bridge คุณจะใช้ bridge ใบไหนนะครับ ซึ่งเรามี switch bridge อยู่อันเดียวก็คือ VMBR 0เราก็ใช้ใบนั้นไปก่อน เราเล่น lab เรายังไม่ได้ลง production นะ แต่ลง production อาจจะต้องมีการแยกนะครับ ตัว bridge switch โอเคไหมฮะ ทีนี้โมเดลของมันเนี่ยก็จะเป็น Intel E 1000ก็คือเจ้าตัว bridge switch อ่ะมันก็จะมีตัว interface ตัว interface ที่เกาะกับสวิตช์มันก็เหมือนสวิตช์จริงอ่ะจะต้องมี port ใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเลือกเป็น E 1000เนี่ยมันจะเป็นตัวเวอร์ชันเก่านะครับเขาให้เลือกเป็นจะเป็น VMware VMnet 3 ก็ได้ในค่ายในตระกูลของคนที่เล่น VMware ก็จะรู้จักตัวนี้ อันนี้ก็จะมีความสามารถเหนือกว่า E 1000แต่ถ้าเป็นของ Proxmox เนี่ยเขาจะให้ใช้ VIO Paravision เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับนะให้ใช้ตัวนี้นะไว้เป็นVIO IO Paravirtualize เนี่ยนะครับ เราก็เลือกตัวนี้ไป เพราะอันนี้มันเป็น native ของเขานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะฮะ VLAN ยังไม่มีเล่นนะ ถ้าใครถ้าเครื่องนี้อยู่ใน VLAN อะไรท่านก็ใส่ tag VLAN เข้าไป MAC address ก็ auto ไปนะครับ Firewall เนี่ยนะจะ enable firewall ด้วยไหม หมายถึงเจ้าตัวมันเนี่ยมันจะเอา feature ตัว firewall ไปด้วยไหม เราสามารถ config firewall ในระดับdrill down ไปที่ตัว virtual machine ได้เลยนะครับ ได้เลยนะ ถ้าเราติ๊กไว้ก็มี แต่เราไม่ติ๊กมันก็ไม่มีครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะหายไป แต่ by default มันมีเราก็มีไปนะครับ disconnect ก็คือไม่ connect อ่ะ เราก็ไม่ connect ไม่เอา เราก็เอา เราจะต้อง connect มาใช้งานเลย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วน rate limit MTU อะไรพวกนี้ท่านไปศึกษาเอานะครับ ท่านไปศึกษาเอานะฮะ ว่าMTU มันก็ไอ ตัวเราสาย network รู้อยู่แล้วนะครับ เราเล่นมาจนเปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็ rate limit ก็เป็นเรื่องของ limit ว่าจะให้ limit วิ่งที่ได้เท่าไหร่ยังไงก็ว่าส่วนมัน multi queue เนี่ยไปศึกษาเพิ่มนะจริงเอานะครับ เพราะว่าเป็นตัวความสามารถที่ดีอีกตัวหนึ่งของตัว network ของ Proxmox เหมือนกันนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูอ่ะมันต้องอ่านเพิ่มเยอะครับ ผม overview ให้ก่อนเป็นการกระตุกท่าน อย่างน้อยฟังปุ๊บท่านจะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีอะไรให้เล่นยังไงบ้าง แต่ตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้ลงลึกไม่ได้ดิวดาว และท่านสงสัยท่านก็ไปต่อเนื่องเอา นะครับ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบเป็นคอร์สเต็มคอร์สนะครับ เราก็แค่มา overview และกระตุกให้ท่านทราบ หลังจากนั้นก็ไป confirm แล้วครับนะไป confirm ไป confirm confirm ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็จะ overview มาให้ว่า summary มาว่าคุณทำอะไรยังไงไปบ้าง แล้วก็คลิกตรง start after create เลยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้คลิกในตอนนั้น เรายังไม่ได้ ผมก็บอกมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะ start after create เลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องลงอยู่แล้วอ่ะเราก็ finish เลยครับ ปั้งเข้าไป พอปั้งไปปั๊บเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันก็จะ start ตัวนี้มานะฮะ ID 100ขึ้นมาก่อนเห็นไหมครับ ID 100ก่อนเราก็คลิกเข้าไปดูแล้วมันก็สร้างเห็นไหมสร้างมาเป็น VM แล้วนะครับ มันก็ พอสร้างปุ๊บมันก็จะ ทำการ CPU build build ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ไหนล่ะ เราก็ double click ขึ้นไปนะฮะ นะ double click เพื่อเปิดคอนโซลนะครับ เราก็จะเห็นหน้าคอนโซลนะครับ มันก็กำลังทำการโหลดตัว R O R Image Windows Server 2025 ที่ผมทำให้ไป นะครับ ที่เราให้ ใส่ config ให้กับ ของ Virtual Machine นี้ไปว่า เอ้ย คุณจะต้องลง Windows Server 2025 นะ ซึ่งผมคงไม่ลงให้ดูนะครับ ลง Windows Server 2025 ก็ง่ายๆอยู่แล้ว เพราะนั้นเพื่อให้วิดีโอคลิปมันสั้น แล้วก็เราจะจบไว้ในเรื่องของตัวตอนที่ 23 สำหรับเรื่องของการอัปโหลด Image ที่เป็น ISO แล้วก็ นะครับcreate เจ้าตัว Virtual Machine โดยเอา Image ของ Windows Server 2025 นะครับ มาติดตั้งลงไป นะครับ แล้วก็รีวิวกันแล้วแล้ว option ที่เป็น basic เนี่ยมีอะไรบ้าง อะไรตรงไหนเป็น Advanced ก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมเอา ผมจะจบไปแค่นี้นะครับ เราเจอกันอีกทีในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นค่อยว่ากันครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ